สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง 1 GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดนะครับถึงตู้แสงนะครับก็คือตู้รวมแสงหลาย ๆ ตัวนะครับหรือหลาย ๆ คนเรียกกันว่าโคตรแสงนะครับที่แบบจะมี Ranger แสงเนี่ยกลับมาค่อนข้างเยอะนะครับแบบหลายตัวเลยนะครับเป็นตู้รวมแสงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอ้ตู้รวมแสงเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับเผื่อใครที่แบบเฮ้ยยังงงอยู่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับที่ตู้นะครับโคตรแสงนะฮะมาตอนแรกนะครับหรือตู้รวมแสงนะมาวันแรกเมื่อปีที่แล้วนะครับมาเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2023 นะฮะถ้าเราไป search เนี่ยมันก็จะตกเป็นวันศุกร์นะครับเนี่ยเราไป search ได้เลยนะครับ มันก็คือวันศุกร์นะครับศุกร์13 เพราะฉะนั้นนะครับปีนี้นะในเดือนมกราคมเนี่ยวันศุกร์เนี่ยมันตกที่ 12 ใช่ไหมมัน drop ลงมา มันย่นมา 1 วันนะฮะปีที่แล้วมันศุกร์13 ปีนี้ศุกร์12 ซึ่งผมคิดว่านะครับว่าไอ้ตู้รวมแสงเนี่ยมันอาจจะมาศุกร์นี้ซึ่งมันเร็วมากนะอีกประมาณ 7 วันนะฮะก็จะครบ 12 แล้ววันที่ 12 เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนรีบเตรียมตัวกันนะฮะอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับก็คือเนี่ยวันอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับอีกประมาณ 7 วันนะฮะก็จะตกศุกร์12 แล้วอาจจะมาตรงรอบนี้เลยไหมนะครับหรือไม่นะครับก็อาจจะ late นะครับไปวันที่ 13 14 15เนี่ยอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับเร็วสุดคือ 12 late คือ 13 14 15 ใน 3 วันนี้นะครับที่อาจจะมา ซึ่งตอนนั้นนะครับที่ตู้รวมแสงมาตอนนั้นนะมาช่วงประมาณ 10 โมงเช้านะครับของวันที่ศุกร์13อ่ะผมก็คิดว่าปีเนี้ยนะครับศุกร์12 ตอน 10 โมงเนี่ยผมคิดว่าไอ้ตู้เนี่ยแหละนะครับรวมแสงเนี่ยจะกลับมานะฮะแล้วตู้รวมแสงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพามาดูกันนะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปเมื่อปีที่แล้วนะที่ผมมาเล่นทันตู้รวมแสงพอดีนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับเปิดตู้รวมแสงนะครับแล้ว rate ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า rate เป็นประมาณไหนละกันนะฮะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของตู้รวมแสงเมื่อปีที่แล้วนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าจะมีตัวละครแสงหลายตัวมากนะครับที่กลับมาอ่ะ ลองสังเกตจากรายชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับตรงซ้ายมือนะเนี่ยโคนี่เทพีอาม่ามูนหมอดูนะครับคัทอาฮูเลอะไรอูเลเล่นะฮะบอสนาร์กป่าผีแซลี่เด็กอนุบาลไอชื่อพวกเนี้ยคือชื่อตัวละครแสงทั้งนั้นเลยนะฮะโคนี่ชุดชมพูเจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรเจสสิก้าเนโคเมนเซอร์นะครับบราวมายากลก็มีเอ็ดเวิร์ดสเปย์บอสหัวหน้าทีมนะฮะบราวนักร้องก็คือบราวร็อกนะฮะบราวอดูบิส บอสผู้กำกับนะฮะเห็นไหมว่าตัวแสงนี่แบบเยอะมากเลยนะฮะและ rate เนี่ยอยู่ที่ 0.05 นะครับถือว่า ก็ผมว่าเยอะนะก็ได้อยู่อะแต่ก็ต้องรอลุ้นนะเนี่ยเห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับตู้รวมแสงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะตัวละครก็จะอยู่แบบมีตัวแสงเยอะไปหมดเลยนะฮะนี่นะฮะก็จะมีตัวละครแสงเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยตัวละครแสงนะครับก็อาม่ามูนคัตนะฮะก็คือนะครับไอ้ตู้รวมแสงเนี่ยคือเรนเจอร์เนี่ยเขาจะนับย้อนให้นะครับก็คือเนี่ย ตอนปีที่แล้วเนี่ยมันตกรอบล่าสุดก็คือรอบนี้ไอตัวบอสนะฮะตัวนี้บอสตัวนี้ก็คือมันเป็นตัวที่ล่าใหม่ล่าสุดที่อยู่ในตู้นะครับเราสังเกตได้เลยนะครับช่วงต้นคลิปเนี่ยลองสังเกตดูนะครับว่าบอสเนี่ยมันเป็นตัวแรกก็คือล่าสุดเมื่อปีที่แล้วก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เลย ก็คือตัวนี้เลยนะครับที่เมื่อล่าสุดก็คือบอสผู้กำกับคือมันล่าสุดนะครับก็เมื่อตู้ปีที่แล้วนะครับที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีนะครับตัวเนี่ยแสงเนี่ยเยอะมากเลยเกือบทุกตัวเลยนะครับซึ่ง แสงในนั้นเนี่ยที่ปรากฏเนี่ยมันมีเยอะนะครับโคนี่อาม่ามูลหมอดูนะครับแต่ยกเว้นไอ้พวกตัวบินตัวกันบินคริสต์มาสจะไม่โผล่ไปในนั้นนะฮะอย่างไอตัวบินตัวเนี้ยเป็นช่วงคริสต์มาสไม่มีนะครับไอตัวบินตัวนี้เป็นช่วงคริสต์มาสไม่มีอยู่ในตู้เหมือนกันนะฮะแต่ตัวบินนี้มีนะครับก็คือตัวโคนี่เนี่ยโคนี่พิงค์มีนะครับน่าจะไม่ได้มาในช่วงคริสต์มาสหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ผมมาเล่นไม่ทันแต่ผมคาดเดาจากไอตัวเนี้ยมันเป็นตู้คริสไอตัวคริสต์มาสมันไม่อยู่ในตู้อันนี้คริสต์มาสก็ไม่อยู่ในตู้เพราะว่าไอตัวบินพวกเนี้ย มันจะไปอยู่ในเมื่อเดือนธันวาแล้วก็คือไอ้ตู้บินคริสต์มาสอ่ะมันจะไปอยู่รวมกับไอ้ตู้ตัวเนี้ย ที่เราสุ่มกันนะฮะ เนี่ยมันจะไปอยู่ในตู้รวมไอ้พวกเนี้ยนะครับที่เราสุ่มกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตู้ที่จะมาเนี่ยโคตรแสงเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยคิดว่านะสำหรับผมนะผมคิดว่าน่าจะยังมีตัวพวกโคนี่อาม่ามูลหมอดูลิงคัสบอสนักปราบผีตัวนี้ไม่มาตัวนี้มานี่มาเจสสิก้าเนโคเมนเซอร์นะฮะแล้วก็จะเป็นมูนฮอกกี้มาบาวมายากลมาหนอนแสงมา บอสซีโอมานะครับบาวร็อกมาบราวอดูบิสมานะครับแล้วก็บอสอันนี้ก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับส่วนตัวใหม่ที่ผมคิดว่าจะเข้าไปในตู้เนี่ย ไอตัวการบินตัวเนี้ยผม คิดว่ามีโอกาส มีโอกาสเข้านะครับตัวการบินอันเนี้ยผมว่ามีโอกาสเข้ารอลุ้นมีโอกาสเข้านะครับ มีโอกาสเข้าเหมือนกันตัวการบินตัวนี้แล้วก็จะเป็นบราวนะครับจอมขมังเวทนะครับมีโอกาสเข้านะครับสำหรับตู้รวมแสงแล้วก็จะเป็นบราวอัศวินเนี่ยมีโอกาสเข้าแค่นี้นะฮะที่จะเพิ่มไปในตู้รวมแสงอ่ะตู้รวมแสงเนี่ยที่จะเพิ่มเข้าไปเนี่ยผมคิดว่ามีอยู่3ตัว มูล จะเป็นมูลนี่เลยมูลลดน้ำหนักนะครับแล้วก็จะเป็นบราวไกลทองบราวไกลทอง แล้วก็จะเป็นบราวไก่ทองแล้วก็จะเป็นบราวอัศวินนะครับที่มีตู้ธาตุยอดนิยมมานะครับก็ผมอยากให้มาเปิดตู้นี้กันแล้วส่วนตัวบินตัวนี้ไม่มีนะครับคิดว่าไม่มีตัวบินคริสต์มาสนะฮะก็จะมีตัวเข้ามาประมาณนี้ให้เราได้เปิดกันนะฮะก็คลิปนี้นะครับอยากทำให้ไวนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะกิจกรรมตรงนี้ผมว่าน่าจะได้รับตั๋วกันค่อนข้างเยอะนะครับอย่างผมเนี่ยตั๋วกาชา10ใบเนี่ยผมได้มา2รางวัลแล้วก็ได้ตั๋วกาชา1ใบเนี่ยมา11ก็คือผมได้ตั๋วจากกิจกรรมเนี่ยประมาณ30กว่าใบนะครับ31ใบหลายๆคนอาจจะได้เยอะกว่าผมหรือน้อยกว่าผมนะครับก็ดองสะสมกันไว้นะครับไหนจะภารกิจเนี่ยจากไอ้ตรงนี้อีก ตาราง login อีกนะฮะจากตาราง login พิเศษอีกนะครับที่จะแจกตั๋วเนี่ยสูงสุดนะครับถึง14ใบนี่ครับเนี่ยจะมีตาราง login พิเศษเนี่ยจะแจกตั๋วสูงสุดอีก14ใบแล้วก็จะได้จากกิจกรรมที่เราเก็บนะฮะตรงนี้อีกนะครับเนี่ยอีกเท่าไหร่นะครับเก็บเนี่ยได้ตั๋ว111เนี่ยอันนี้ก็เก็บไปให้ครบหลายๆลูกนะฮะก็ได้ตั๋วอีกแล้วก็จะได้จากกิจกรรมวิ่งอีกถ้าใครยังไม่ได้วิ่งครั้งแรกนะฮะถือว่าตอนนี้ช่องทางหาตั๋วเนี่ยค่อนข้างแบบเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหาได้พยายามเก็บไว้หน่อยนะครับมันจะมีตู้รวมแสงรวมมืดเข้ามานะเดี๋ยวรวมมืดเราค่อยว่ากันนะครับเอาตู้รวมแสงก่อนว่าตัวอะไรน่าเปิดหาสำหรับคนที่ยังไม่มีคนที่มีแล้วก็ข้ามไปรอมืดได้เลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับก็หาตั๋วได้เดี๋ยวจบกิจกรรมเนี่ยเราได้ตั๋วตรงนี้ก็ไปเปิดตู้มืดได้อีกนะครับแล้วผมเนี่ยยังไม่ได้รับจากพาร์ทอีกนะฮะเนี่ยพาร์ทอีกนะครับหรือว่าใครเติมพาร์ทก็จะได้ตั๋วกาชาไปอีกนะครับแล้วก็จะมีจากอากิวนะครับที่เฮ้ยเวลาเล่นเนี่ยอย่าลืมมาแลกนะฮะผมก็จะมาแลกประจำนี่เลย กิวตรงนี้ ตรงนี้ครับมาแลกเอานี่เลยแลกให้5ใบไปได้เลยครับผมนะอันนี้ถือว่าคุ้มนะตั๋วกาชา ประมาณนี้นะครับสำหรับแหล่งหาตั๋วกาชาสำหรับผมนะครับมาพูดถึงนะครับตัวละครนะครับที่ยังน่าเปิดหาในตู้เนี่ยตู้รวมแสงกันว่าตัวละครไหนเนี่ยที่ยังน่าหาบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับต้องเปิดหาตัวอะไรบ้างเพราะว่าผมคิดว่าหลายคนก็ลังเลอุ้ยมืดก็อยากได้แสงก็อยากได้แต่ไม่รู้ไงว่าจะเอาตัวอะไรดีนะครับนี่เลยนะครับถ้าพูดถึงตู้รวมแสงนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่า มันค่อนข้างที่จะเกลืออันนี้ผมพูดตามตรงเลยนะถ้าพูดถึงตู้รวมแสงเนี่ยมันเกลืออยู่แหละนะครับ ตอนนั้นที่ผมเปิดเนี่ยหลาย ID เนี่ยส่วนตัวนะมันเป็นตู้รวมแสงจริงนะครับมันจะออกพวกตัวแบบที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นตัวแซลี่อนุบาลอะไรเงี้ยมันจะออกบ่อยหน่อยนะครับหลาย ID เนี่ยแซลี่อนุบาลเนี่ย นี่ฮะลิงคัสนะฮะอันนี้แซลี่อนุบาลเนาะแล้วก็จะเป็นบอสนักปราบผีเนี่ย หลายๆคนก็จะได้ติด ID กันหรือมูลหมอดูนะ แต่ผมคิดว่ามันก็มีโอกาสออกเหมือนกันเพราะว่าหลายๆ ID เนี่ยผมก็มีโอกาสเปิดได้บราวมายากลเจสสิก้าในโคเมนเซอร์นะครับแล้วก็บราวร็อกก็เปิดได้นะครับแล้วก็ตัวบราวอดูบิทก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็น ตัว ไกลทองนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวละครไหนเนี่ยที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเก็บไว้นะครับหรือว่าถ้าเราเปิดได้ก็เอ้ยโอเคละพอละแล้วก็ไปเปิดตู้มืดต่อเลยนะครับเดี๋ยวตู้มืดเดี๋ยวทำคลิปอีกทีนึงอันนี้ขอเอาตู้แสงไปก่อนละกันนะครับอ่ะสำหรับตู้แสงนะครับสำหรับคนเนี่ยที่ยังไม่มี damage เนี่ยนะครับหรือว่าทีมเราอ่ะเราจะดูยังไงนะครับว่าทีมเราเนี่ยไม่มี damage นะครับสังเกตจาก PVP ได้เลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดนะครับว่า PVP เนี่ยเวลาเราเล่นนะครับเรารู้สึกว่าโอ้โหทีมเราเนี่ยไม่ไหวนะฮะทีมเราแบบไม่ไหวเลยนะครับแบบทำไมเราตีเขาไม่ตายทำไมเราได้แค่ยื้ออย่างเดียวแบบยื้อเป็นเวลานานเลยอะไรเงี้ยทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับอันนั้นแสดงว่าทีมเราเนี่ยขาดตัว damage นะฮะ ขาดตัว damage แบบเฮ้ยตอนเนี้ยทีมผมลีกปัจจุบันนะของแต่ละ ID อ่ะอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะอยู่ทองอาจจะอยู่เงินอาจจะอยู่เพชรเพชร1เพชร2เพชร3อันนี้แล้วแต่คนนะฮะ เนี่ยลองสังเกตดูนะครับเนี่ยอย่างทีมผมเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่าเอ้ยผมยืนไม่ค่อยได้ว่ะเห็นไหมเนี่ยผมโดนดันเนี่ยผมยืนไม่ค่อยได้เลยนะครับแบบโอ้โหโดนเขาดันเกินแบบจำหนับเลยเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือวิธีสังเกตนะครับแบบยืนไม่ได้เลยโดนดันอะไรเงี้ยผมต้องการตัวอะไรเพิ่มผมก็ต้องการตัวแทงเพิ่มต้องการตัวยืนเพิ่มเพื่อให้ทีมผมเนี่ยยืนได้สร้างกองทัพในการไปตีกลับกับเขาอันนี้ผมก็ต้องการตัวเพิ่มเป็นทางตัวยืนอันนี้คือวิธีสังเกตนะแต่จริงๆเนี่ยเราควรมาตีตามลีกของเราอันนี้ผมไปตีเพื่อนที่เขาแบบโหดๆให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วกันนะฮะว่าลองสังเกตจาก PVP ดูว่าตอนเนี้ยเราเล่นเนี่ยทีมเราเป็นแบบไหนนะครับถ้าทีมเรายืนได้แบบเฮ้ยโอ้โหยืนชนกันอยู่เงี้ยไม่ตายต้องเอาตัวบินไปตีตัวบินไปตีนะครับอย่างถ้าใครเนี่ยเป็นทีมแบบยื้อนะครับแล้วแบบเฮ้ยไม่มี damage เลยยื้ออย่างเดียวแล้วต้องเน้นตัวบินไปตีนะครับตัวละครแสงเนี่ยที่ผมอยากให้เปิดได้และถ้าได้แล้วพอเลยเก็บตัวไปตู้มืดนะครับ1นะครับเป็นบาวร็อกครับเก็บนะฮะได้มาเนี่ยคือบาวร็อกเนี่ยเป็นตัว damage จัดจ้านอยู่แล้วมันช่วยได้ถ้าใครไม่มีเนี่ยไปเสริมทีมเนี่ยโหดแน่นอนนะฮะแต่ต้องมีเกียร์ support ด้วยเหมือนกันนะฮะสำหรับตัวละครนี้2นะครับจะเป็นทางด้านบราวไกลทองนะครับที่ damage เนี่ยไม่ได้จัดจ้านเหมือนบาวร็อกนะครับแต่มี เรื่องของการป่วนนะฮะก็คือจะเป็น damage กระเด็นนะฮะที่มันยืนไกลไงมันสร้าง ถ้าเกิดว่าตัวละครเนี่ยสร้างกองทัพได้หลายๆตัวนะครับก็จะตีศัตรูกระเด็นถอยหลังไปเรื่อยๆทำให้เกมยื้อเราเนี่ยมีโอกาสพลิกไปชนะมากขึ้นเพราะว่าตัวยื้อใช่ปะเขาโดนตัวเนี่ยตีกระเด็นตีกระเด็นไปติดป้อมแล้วก็มีโอกาสชนะเขาง่ายขึ้นนะครับส่วนตัวต่อไปนะครับที่เป็นตัว damage ที่ไม่ได้มากหรอกแต่คิดว่ามีโอกาสลุ้นทำ9ดาวแล้วกันนะฮะที่ถ้าหาเนี่ยหาได้ก็จะเป็นตัวนี้ สำหรับ เจสสิก้า Necromancer นะครับก็คือเจสสิก้าแสงนะฮะเจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรนะครับที่จะมี damage นะครับแล้วก็จะเป็น buff ฟื้นฟูตัวเอง skill damage skill 1นะแล้วก็จะเป็น buff ฟื้นฟูตัวเองที่มันจะทำให้พรรคพวกเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะช่วยทำให้พรรคพวกเนี่ยยืนได้นานพวกตัวแท้ง ตัวว่องไวเงี้ยได้ buff ไปก็จะยืนนานขึ้นนะครับมี barrier มีฟื้นฟูยกเลิกผลด้านลบเวลาโดน skill นะครับที่มันสาดผลด้านลบใส่เรานี่ก็ยกเลิก buff ด้านลบให้ด้วยนะครับเจสสิก้า Necromancer ประมาณนี้นะครับส่วนตัวต่อไปนะที่แบบเฮ้ยมาแล้วพอได้นะตัวละครเนี่ยถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะมันทรงบาวล็อกเหมือนกันแต่ ผมว่ามันไม่โหดนะคือใช้งานจริงมันลำบากตรงที่มันเคลื่อนที่ช้า พอเคลื่อนที่ช้าเนี่ยกว่าจะไปถึงตำแหน่งนะครับโดนตีตายก่อนไม่ได้ทันออก skill นะครับไม่ได้ทันเล่นนะฮะก็โดนเขาตีตายไปก่อนก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่แบบไม่ใช่ตัว damage หรอกแต่ถ้าได้มาติดทีมก็ไปป่วนได้เหมือนกันก็จะเป็นตัวละครนี้เลยบอส CEO นะครับเป็นตัวเสกเป็นกล่องนะฮะก็เสกแม่นอยู่นะครับเหมือนเขาจะมีการปรับอะไรหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับแต่เสกเป็นกล่องอ่ะกับเจมมืดเจมมืดหินไอตัวนี้กล่องนะก็เล่นได้นะครับเป็นทางตัวป่วนเนาะอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับตัว damage กับตัวป่วนที่เอ้ยถ้าตามหาได้เนี่ยไม่ต้องหาทั้งหมดนะหาแค่ 1-2 ตัวในนี้ก็พอแล้วก็เก็บตั๋วไปเก็บตั๋วนะครับไปรอตู้รวมมืดเลยนะครับส่วนใครแบบเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้ผมเนี่ยยืนไม่ได้นะฮะอ่ะถ้าผมยืนไม่ได้นะครับผมก็อยากเนี่ยจะปั้นตัวอาดูบิทเนี่ยผมให้เป็นตัว1อันดับ1เลยนะฮะ ผมก็อยากจะปั้นตัวอดูบิทเนี่ยให้9ดาว max ไปเลยหรือจะปั้น hyper max ไปก่อนเอาไปเล่นเอาเป็นตัวยืนเพราะว่าอดูบิทเนี่ยเขามีฟาโลงนะครับที่ช่วยแบบทำให้ทีมเราเนี่ยเฮ้ยรับ damage ได้มากขึ้นนะฮะแล้วยืนอึดขึ้นนะฮะมีทั้งด้าน buff วิ่งเนี่ยทำให้พรรคพวกเนี่ยวิ่งไปเข้าแบบตำแหน่งเร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับฟื้นฟูด้วยนะถือว่าเป็นตัวละครที่ เก่าแต่ยังเจ๋งอยู่นะครับมีความถึกตัวต่อไปนะครับที่ช่วยความถึกได้เหมือนกันนะฮะสำหรับทีมผมก็คือบราวอัศวินนั่นเองนะครับทำให้ทีมเรายืนได้มากขึ้นตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวทางด้านบราวมายากลนะฮะที่ ตัวเนี้ยมี damage กระเด็นที่ คือ Ranger เขาโดน skill ง่ายไปหน่อยนะครับเนื่องจาก Ranger เขาเก่าเนาะแบบโดนสถานะ stun กระเด็น ชะงักเสกอาจจะง่ายไปหน่อยแต่ถ้าเขาตายเมื่อไหร่นะครับ last attack เขาติดเนี่ยเขาจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ damage 1เขาเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะ 4,000 พร้อมกับทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะฮะคือตัวเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเล่นไปทางป่วนก็ได้ damage ก็ได้แทงก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครเจ๋งนะตัวนี้นะครับถือไม่ใช่เป็นตัวแทงจ๋าเป็นตัวป่วนเป็นตัวป่วนแทงนะครับสำหรับตัวละครนี้อ่ะหลักๆนะครับตัวแทงนะเหมือนกันเลยนะครับไม่ต้องหาทั้ง3ตัวที่ผมบอกมานะครับหาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้วพอไปรอตู้รวมมืดนะฮะไปรอตู้รวมมืดเลยก็จะเป็นบาวอดูบิทนะฮะบราวอัศวินนะครับแล้วก็จะเป็นบราวมายากล3ตัวนี้ให้ได้สักตัวหนึ่งนะครับส่วนบราวมายากลเนี่ยแร่เขาจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับอาจจะลำบากหน่อยนะแต่ก็ณปัจจุบันนะครับเกียร์มันค่อนข้างเข้าถึงได้ง่ายแล้วเพิ่งผ่านคริสต์มาสกันมาหลายคนก็น่าจะเปิดกันมีเกียร์คริสต์มาสพื้นฐานที่ดีก็เล่นได้แหละสำหรับตัวละครนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะมีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเตรียมตัวกันนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยวันตู้รวมไม่ใช่แบบเฮ้ยวันตู้รวมแสงมานะครับตั๋วกาชาหมดแล้วนะครับอันนี้ผมมาทำคลิปเตือนละกันว่าดองๆไว้หน่อยนะครับเพราะว่าผมคิดว่า rate ปีนี้น่าจะดีนะครับเพราะว่า Ranger แสงมันกระจุกเยอะอะไอตัวเก่าๆมันน่าจะมีโอกาสออกอย่างใครต้องการบาวร็อกบาวอดูบิทนะครับบราวไกทองเนี่ยมาจัดเลยนะครับ อ่ะคาดเดานะครับวันที่ 12 นะครับก็คือศุกร์ที่จะถึงหน้านะศุกร์หน้านะคิดว่าน่าจะเข้าตอน 10 โมงอาจจะมีการคาดเคลื่อนนะครับประมาณ 13:45 เนี่ยประมาณนี้นะครับไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ